สำหรับ Yamaha Tenere 700 นั้น ถือว่าเป็นตัวจบหรือว่าตัวท็อปสุดของสายแรลลี่นะครับ หรือว่าสาย adventure ที่เน้นไปทางออฟโรดเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ Tenere นั้นเขาใช้เครื่องยนต์ของ MT-07 ก็เลยทำให้ตัวรถนั้นนอกจากจะออฟโรดได้แล้วก็ยังสามารถขี่ซิ่งบนทางดำได้ด้วยนะครับ และยิ่งล่าสุดเนี่ยทาง Yamaha ได้อัดกิ๊บส่วนลดให้ถึงครึ่งแสนนะครับ เลยทำให้ตัวรถมันมีความน่าสนใจขึ้นมากๆเลย แต่ว่า Yamaha Tenere 700 นั้นมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Jast Sreepomsa Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Yamaha Rider Club Udonthani ซึ่งเป็นโชว์รูมจำหน่ายรถ Yamaha ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รถแม่บ้านขนาด 110 125 cc ไปจนถึงรถซุปเปอร์ไบค์ตัวท็อปคลาสพันอย่าง Yamaha R1M ที่ Yamaha Rider Club Udonthani เนี่ยมีจำหน่ายรถ Yamaha ทุกรุ่นเลย แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาเอาใจสาวกที่ชื่นชอบรถแนว Enduro นะครับ แต่ว่าเป็น Big Enduro เนาะ ก็คือ Tenere 700 นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปหรือว่าตัวจบอีกหนึ่งรุ่นของคนที่ใช้รถ Enduro มาก่อนนะครับ ที่ต้องการรถที่ลุยได้ด้วย แล้วก็ขี่เดินทางไกลได้ด้วย ซึ่ง Tenere 700 เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ค่อนข้างหลากหลายเลยนะ ก็คือเป็นรถแนวเป็ดนะครับ แต่ว่าเป็นเป็ดแบบเทพนะ ก็คือว่ายน้ำได้บินได้เดินบนบกได้ ซึ่งเรื่องของรีวิวรายละเอียดของตัวรถเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยทำรีวิวแบบละเอียดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มา 2 คลิปแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่มาแนะนำกันว่ารถคันนี้ Tenere 700 เนี่ยที่บอกว่ามันเป็นเป็ดเทพนะครับ เป็นเป็ดเทพกับบางคนก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ซึ่งเหตุผลจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเนาะ อย่างแรกนะครับพื้นฐานของตัวรถเนี่ยถึง Yamaha เขาจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ย Tenere 700 มันเป็นรถแนว adventure ก็จริง แต่ว่าทาง Yamaha ให้น้ำหนักของดีไซน์ตัวรถเนี่ยไปแบบทางดินมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงล้อหน้าหลังนะครับที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นขนาด 21 นิ้ว ด้านหลังเป็น 18 นิ้ว เป็นวงล้อซีลวดแบบมียางในโช้คอัพด้านหน้าก็เป็น KYB หัวกลับ upside down แล้วก็มีระยะยุบมากถึง 21 เซนติเมตรนะครับ ก็คือมีระยะยุบที่เยอะมากๆนะฮะ ก็คือดีไซน์ระบบช่วงล่างเนี่ยเป็น Enduro ชัดเจนนะครับ ส่วนแฮนด์เนี่ยก็เป็นแฮนด์แบบกว้างนะครับ ไม่ใช่แฮนด์แบบรถ touring รวมถึงเบาะรถด้วยนะครับที่มีความสูงและก็แคบ ซึ่งจริงๆความสูงของเบาะเนี่ยมันก็เป็นผลมาจากใต้ท้องรถนะครับที่มันสูงถึง 24 เซนติเมตรนะครับบ่งบอกถึง character ความเป็น Enduro ชัดเจน แต่เนื่องจากทาง Yamaha เขาต้องการทำ Tenere 700 เนี่ยให้มันเป็นแบบ Big Enduro นะครับก็คือ Enduro เครื่องใหญ่ เขาก็เลยเอาเครื่องยนต์ของ MT-07 มาใส่นะครับ ซึ่งข้อดีคือมันแรงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบ 700 cc ที่มีแรงม้ามากถึง 72 ตัว แล้วก็แรงบิดสูงสุดมากถึง 68 นิวตันเมตรนะครับ ก็คือกำลังของเครื่องบล็อกนี้เนี่ยแรงบิดมหาศาลนะฮะ เหลือกินเหลือใช้นะครับ จะขี่เดินทางไกลก็ได้ หรือว่าจะขี่เร็วๆก็สบายนะครับ top speed สูงสุดของเขาสามารถทำได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แต่เนื่องจากกำลังของเครื่องยนต์ที่มันเยอะขนาดนี้เนี่ยที่มันมีแรงบิดเยอะแบบนี้เนี่ยดีไซเนอร์ของ Yamaha ก็เลยจำเป็นต้องดีไซน์ทั้งโครงรถทั้งจุดเชื่อมต่อต่างๆ บูชเพลาช่วงล่างต่างๆ ให้มันรองรับกับกำลังของเครื่องยนต์ที่มากขึ้น ก็เลยทำให้ตัวรถของเขาเนี่ยมีน้ำหนักมากถึง 202 กิโลกรัมนะครับซึ่งเอาจริงๆ 202 กิโลกรัมก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นสไตล์ Enduro เนี่ยมันเลยจำเป็นต้องมีเบาะสูงเนาะซึ่งเบาะรถนั้นสูงมากนะครับสูงถึง 88 เซนติเมตรซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยที่มีความสูง 175 เซนติเมตรน้ำหนัก 65 กิโลกรัมเนี่ยขึ้นคล่อมแล้วเนี่ยก็คือเขย่งนะครับบัลเล่ทั้งสองข้างเลยซึ่งครั้งแรกที่ผมขี่ Tenere 700เนี่ยเกร็งเลยนะครับเพราะว่าเบาะเนี่ยมันสูงจนทำให้เราขาดความมั่นใจไปประมาณหนึ่งเลยนะฮะซึ่งทำให้ผมได้เห็นถึงข้อจำกัดในหลายๆอย่างเลยนะเรื่องแรกเนี่ยก็คือมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เน้นใช้งานทุกวันนะครับยกเว้นถ้าเกิดคนขับเนี่ยมีความสูงสัก 180 190 แล้วก็น้ำหนักสัก 70-80 เนี่ยก็อาจจะขับขี่ได้สบายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สำหรับมาตรฐานชายไทยอย่างผมที่มีความสูง 175 เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าถ้าให้ผมต้องเอามาขี่ใช้งานทุกวันเนี่ยคงไม่ไหวนะครับมันเหนื่อยเกินไปนะครับคือถ้าเอาจริงๆก็ขี่ทุกวันได้อยู่แหละแต่ว่ามันจะเหนื่อยนะครับสำหรับใครที่มีส่วนสูงไม่ได้เยอะมากซึ่งผมคิดว่า Tenere 700 เนี่ยจะเหมาะกับการขี่เล่นหรือว่าขี่สนุกๆกับเพื่อนๆเสาร์อาทิตย์หรือว่าขี่ใช้เดินทางไกลเนี่ยจะเหมาะมากกว่านะครับส่วนอย่างที่2นะครับสำหรับใครที่มีสายซ้อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นักนะเพราะว่าอย่างที่ว่าไปเนาะว่าดีไซน์ของเบาะรถเนี่ยทาง Yamaha เขาจะให้น้ำหนักไปทาง Enduro มากกว่าก็เลยทำให้เบาะรถเนี่ยมันแคบนะครับถ้าเกิดใครมีสายซ้อนแล้วต้องขี่เดินทางไกลยาวๆนะครับออกทริป3วัน4วัน5วันเนี่ยผมสงสารคนซ้อนนะครับเพราะว่าเบาะรถมันนั่งได้ไม่สบายเลยนะครับปวดก้นปวดเมื่อยแน่นอนซึ่งถ้าเกิดใครมีสายซ้อนเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องถัดมาก็คือกำลังของเครื่องยนต์นะครับที่ทาง Yamaha จับมาจาก MT-07 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่มีโหมดในการขับขี่เลยนะครับแม้แต่ traction control ก็ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นกำลังของเครื่องยนต์ 72 แรงม้ากับแรงบิด 68 นิวตันเมตรเนี่ยก็คือมาเต็ม 100% เลยเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะเหมาะกับการควบคุมรถในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องมีทักษะประมาณหนึ่งนะครับมีความคุ้นชินมีความคุ้นเคยกับเครื่องยนต์รถบิ๊กไบค์อยู่แล้วนะครับมีทักษะในการขับขี่แบบรถ Enduro ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้เราสามารถไปฝึกฝนเพิ่มเติมที่หลังก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อรถกับทาง Yamaha Rider ขับไปเนี่ยเขาก็จะมีโค้ชสอนฟรีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีทักษะเรื่องนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยก็คือเหมาะเลยนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับด้วยความที่ระบบช่วงล่างของ Tenere 700 เนี่ยที่ทาง Yamaha เขาเลือกใช้วงล้อด้านหน้าหลังที่เป็น 21 กับ 18 แล้วก็แบบมียางในเนี่ยเลยมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเอาไปขี่ลุยเข้าไปในป่าลึกนะครับเข้าไปในหมู่บ้านตามป่าเขาเนี่ยถ้าเกิดยางรั่วขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จะเอา Tenere 700 ไปขี่ลุยเข้าป่าลึกหรือว่าหมู่บ้านนั้นห่างไกลเนี่ยถึงเราจะสามารถหาร้านปะยางได้แล้วนะครับก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าช่างเขาจะกล้างัดยางให้เราหรือว่าเขางัดไปแล้ววงล้อของเราจะเสียหายหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้มันเป็นความกังวลค่อนข้างมากถ้าเกิดใคร ที่มีพื้นฐานความเป็นช่างอยู่แล้ว อาจจะไม่กังวลเนาะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นช่างเนี่ยก็คือเหมาะเลยนะครับขี่ Tenere ได้สบาย แต่ว่าเรื่องนี้จริงๆก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ทาง Yamaha เลือกใช้ยางแบบมียางในเนี่ยเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะเนาะเวลาเราขี่ลุยแบบจริงจังเนี่ยมันจะให้ตัวได้ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอาจจะไม่ได้ไปลุยขนาดนั้นนะครับไม่ได้ว่าเอาไปปีนหินอะไรขนาดนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากล้อเป็นมียางในเนี่ยไปเป็นแบบยาง tubeless ได้นะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับสำหรับใครที่อาจจะเอาไปวิ่งทางดินบ้าง แต่ว่าเป็นดินเรียบๆวิ่งทางลูกรังธรรมดาเนี่ยเปลี่ยน Tenere 700 ไปเป็นแบบยาง tubeless ก็ช่วยได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะลุยมากๆเนี่ยผมยังแนะนำให้ใช้แบบมียางในอยู่นะครับเพราะว่า tubeless เนี่ยมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเวลาเราไปลุยหนักๆลมอาจจะซึมออกตามขอบยางนะครับ แล้วก็ เรื่องบำรุงรักษา Tenere 700 ไม่แพงนะครับถือว่าเป็นรถบิ๊กไบค์อีกหนึ่งรุ่นที่ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นที่เป็นรถในทรงนี้นะครับ Big Enduro เนี่ย Tenere 700 ถือว่ามีค่าใช้จ่ายที่ย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่งนะฮะแต่ว่าที่มันน่าสนใจมากๆตอนนี้ก็คือล่าสุดเนี่ยทาง Yamaha ได้อัดกิ๊บส่วนลดให้ถึงครึ่งแสนนะครับก็คือ 50,000 บาทเลยนะฮะเลยทำให้จากราคาเดิมของเขาก็คือ 479,000 บาทเนี่ยทำให้ราคาลดลงมาเหลือ 429,000 บาท ซึ่งเนี่ยก็คือจังหวะที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถแนว Big Enduro เนาะที่อยากจะขยับขยายจาก CF 250 หรือ 300 Rally ขึ้นมา จังหวะเนี้ยคุ้มมากๆนะครับซึ่ง Tenere 700 เนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็จะมีสีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับก็คือสีขาวนะครับขาวสติกเกอร์แดงกับล้อทองที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมชอบสีนี้นะมันสวยนะครับส่วนอีก 2 สีก็คือสีน้ำเงินล้อน้ำเงินนะครับสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำล้อดำนะครับก็เลือกเอาตามความชอบเราได้เลย ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายของ Yamaha Rider ครับUdonthani ตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ